โอเคครับ ก็อยู่กับผมปูนพาทัวร์นะครับ วันนี้ก็จะมาซิม หอยจูบราดพริกมะนาวนะครับ นี่ เราก็สิราดลงไปเลยนะ ราดลงไปเลย นี่ มะนาวครับผม มาจิ้มหมากหอยกันเลยครับผม มา มา ครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง เปรี้ยวคัก ขออนุญาตใส่มือนะครับผม ครับได้พี่น้อง หอยจูบราดพริกมะนาวครับ นี่ครับผม มา พี่น้อง หอยมีตัวใหญ่ครับ เบิ่ง นะ นาวครับ เบิ่งพี่น้อง เห็นปะ บอกว่าแซ่บฮะ แซ่บเหงื่อแตกนะครับผม นาวครับ นาวกับพริกครับ ไป แซ่บหลาย มีความเปรี้ยวของมะนาว เด้อ มะนาว มะหอย ขออนุญาตใส่มือครับผม เปรี้ยวหลาย แซ่บหลายพี่น้อง มา มา นี่พี่น้อง อย่าใส่มือเด้อ อ่ะ นี่ครับพี่น้อง หอยสองโตเลยครับ นี่ มา มีความเปรี้ยวนะครับผม มากินกับมะนาว เลยพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับผม เอาครับ